ตำรวจเร่งติดตามผู้ก่อเหตุยิงนายดาบตำรวจแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเสียชีวิตขณะเข้าล่อซื้อยาบ้าในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับล่าสุดชุดปฏิบัติการพิเศษกระจายกำลังออกค้นหาแต่ว่ายังไม่พบตัวครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษกองสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยากว่า ห้าสิบ นายกระจายกำลังตรวจค้นบ้านพักเป้าหมายในพื้นที่ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเขตติดต่อในอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุยิงดาบตำรวจอนนบเครืออนันต์สังกัดตำรวจภูธรแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเสียชีวิตขณะเข้าล่อซื้อยาบ้าเมื่อค่ำวานนี้ครับ พันตำรวจเอกภัทรพัฒน์ นุชยวงผู้กำกับการกองสืบสวนตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยนะครับว่าจากการปิดล้อมต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ เบื้องต้นได้ให้ตำรวจนำภาพและรูปพรรณผู้ก่อเหตุออกสอบถามชาวบ้านนะครับเพื่อขอความร่วมมือให้แจ้งเบาะแสพร้อมสั่งการให้ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงตั้งจุดสกัดป้องกันการหลบหนีออกนอกพื้นที่และเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ